ผ่านมาไม่เคยประสบความสำเร็จกับ cushion เกาหลีเลย ลองมาหลายแบรนด์มาก ตั้งแต่ถูกยันแพง แพงที่สุดก็คือตลับละ สองพัน กว่าบาท มันไม่เหมาะกับประเทศไทยจริงๆอะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Nattha Beauty อีกแล้วนะคะ วันนี้ณัฐาจะมารีวิว cushion ของ jungseammool สองรุ่นค่ะ
ทั้งสองรุ่นเนี่ยหน้าตาจะเหมือนกันเดะเลยนะคะ ตัวแรกจะเป็น Essential Skin Nuder และ Essential Skin Nuder Long Wear จะเพิ่มคำว่า Long Wear เข้ามาเท่านั้นเองค่ะ ทั้งสองตัวจะต่างกันแค่ Finish Look ที่ได้ Essential Skin Nuder เนี่ยจะให้ Finish Look ที่ค่อนข้างจะ dewy ในขณะที่ Long Wear จะให้ Finish Look ที่เป็น matte มากกว่าค่ะ
คือทั้งสองรุ่นเนี่ยชื่อ Essential Skin Nuder เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยเติมท้ายคำว่า Long Wear เข้าไป เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เพื่อง่ายต่อการอธิบายแบบสั้นๆณัฐาจะเรียกรุ่นหนึ่งว่าเป็น Skin Nuder กับอีกรุ่นหนึ่งเรียกว่ารุ่น Long Wear แล้วกันนะคะ จะขอสารภาพก่อนว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยณัฐาซื้อมาเป็นแบบ refill มาใช้นะ จะเป็นซองแบบนี้ ก็คือจะเป็นแบบนี้ไม่มีตลับนะคะ
ตัว Essential Skin Nuder ปกติแล้วเขาจะขายพร้อมตลับและมี refill หนึ่งชิ้นจะราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ แต่ที่เรารีวิวในวันนี้จะเป็นแบบ refill ที่ราคาเพียง หกร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังจะมีบอกรายละเอียดว่าเป็นรุ่น Skin Nuder นะคะ ณัฐาใช้เป็นสี medium ค่ะ ตัวต่อมาเป็น Essential Skin Nuder Long Wear จะเพิ่มคำว่า Long Wear ขึ้นมานิดนึงนะคะ ปกติก็จะขายพร้อมตลับและ refill ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่ากับ Skin Nuder เลย ตัวที่รีวิวในวันนี้ก็จะเป็นตัว refill ที่ราคา หกร้อย บาทเท่ากับ Skin Nuder นะคะ นี่ก็ใช้สี medium เหมือนกันเลยค่ะ สรุปง่ายๆคือเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ สังเกตได้แค่ด้านหลังเท่านั้นเองว่าเป็นรุ่น Long Wear หรือเปล่านะคะ
ที่ซื้อ refill มาใช้เนื่องจากว่าที่ผ่านมาไม่เคยประสบความสำเร็จกับ cushion เกาหลีเลย ลองมาหลายแบรนด์มาก ตั้งแต่ถูกยันแพงไม่ว่าจะเป็น Innisfree The Face Shop Laneige แพงที่สุดก็คือ Sulwhasoo ตลับละ สองพัน กว่าบาทนะ มันไม่เหมาะกับประเทศไทยจริงๆอ่ะ ใช้แล้วมันแบบทั้งหนึบหน้าทั้งเหนียวทั้งเยิ้มอะไรต่างๆนานา ถึงแม้ว่าเขาจะเคลมว่า Long Wear สักแค่ไหน ที่ผ่านมาไม่เคยประสบความสำเร็จเลย ทีเนี้ย jungseammool เนี่ยดังมากในเรื่องของ cushion แต่เราก็ยังมีความกลัว cushion เกาหลีอยู่ ทำให้เราซื้อแค่ refill มาลองใช้นะ แต่ได้ยินอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ไปดูผลลัพธ์กันก่อนนะคะ มันว้าวกว่าที่ณัฐาคิดไว้เยอะมากเลยค่ะ ไปดูผลกันเลยค่ะ
เริ่มทา cushion เวลาประมาณ แปดโมงครึ่ง เริ่มจากรุ่น Skin Nuder ก่อนนะคะ refill จะมีพัฟแถมมาให้เลยแบบนี้นะคะ เราใช้งานไปหลายครั้งแล้วแต่ยังคงแปะสติกเกอร์ไว้แบบนี้ค่ะ เพราะว่า cushion เนี่ยมันระเหยไปเองได้ค่ะ การที่เราแปะสติกเกอร์ไว้แบบนี้ทำให้ cushion มันระเหยไปช้าลงค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็แค่กดลงไปหนึ่งปั๊มแรงๆแบบนี้เลยนะคะ ปึ๊บ ก่อนที่จะเอาเนื้อ cushion มาทาที่หน้าเนี่ย ทางแบรนด์เขาแนะนำว่าให้เราเนี่ย blend ที่ฝาก่อนนะคะ ให้ดูที่ฝาเนี่ยจะมีลักษณะที่ขรุขระ เพราะว่าเขาออกแบบมาแบบคิดมาแล้วว่าให้เอาพัฟที่มีเนื้อ cushion เนี่ยมา blend ที่ฝาแบบเนี้ยจะทำให้เนื้อ cushion เนี่ยกระจายไปทั่วพัฟนะคะ เราก็จะ blend blend จนกว่าจะไม่มี cushion ติดอยู่ที่ฝาแล้วนะคะ จะต้องเกลี้ยงแบบนี้เลยก่อนที่เราจะมาทาหน้าค่ะและเราก็เข้าสู่เทคนิคเดิมค่ะ เราก็จะค่อยๆ tap เนื้อ cushion จากบริเวณกึ่งกลางหน้า ไล่ไปบริเวณขอบหน้านะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อ cushion เนี่ยไม่ต้องขาวเท่ากันทั้งหน้านะคะ น่าจะได้ดูมีมิติค่ะ ขอบหน้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องขาวก็ได้ค่ะ และเนื้อ cushion ที่เรา blend เข้าไปในพัฟตั้งแต่แรกนะคะ จะค่อยๆปล่อย cushion ออกมาค่ะ อย่างสม่ำเสมอจนหมดพัฟนะคะ ก็จะได้ครึ่งหน้าพอดีสีผิวเนี่ยสม่ำเสมอทั่วหน้าแล้วนะคะ แค่ปกปิดรอยสิวเพิ่มเติมด้วยคอนซีลเลอร์เป็นบางจุดก็พอค่ะ น่าจะได้ไม่ต้องหนาเกินไป หน้าอีกข้างนึงก็ทำเหมือนเดิมนะคะ กดลงไปแบบนี้ แล้วก็เอาเนื้อ cushion เนี่ยมา blend บริเวณฝาแบบเดิมค่ะ เราจะ blend จนกว่าเนื้อ cushion เนี่ยจะซึมเข้าพับจนหมด จะสังเกตได้จากฝาเนี่ยจะไม่เหลือเนื้อ cushion อยู่แล้วนะคะ ฝาจะเกลี้ยงเลย และเราก็ทำแบบเดิมนะคะ tap จากกึ่งกลางหน้าไล่ไปขอบหน้าค่ะ ค่อยๆ tap ค่อยๆกดไปนะคะ วิธีนี้จะทำให้ cushion เนี่ยอยู่ติดทนและนอกจากนี้ยังทำให้ cushion เนี่ยกลืนเข้าไปในผิวเป็นเนื้อเดียวกับผิวเราอีกด้วยค่ะ
เราจะเขียนคิ้วด้วย Suqqu ทรี ดี Control Eyebrow สีเบอร์ ศูนย์สอง ค่ะ แปรงของเขาเนี่ยดีมากเลยนะคะ ขนแปรงของเขาเนี่ยแข็งมาก สามารถเขียนคิ้วได้เหมือนกับเราใช้ดินสอวาดโครงคิ้วเลยนะคะ และที่สำคัญคือสีเนี่ยติดทนมากด้วยค่ะ เดี๋ยวณัฐาจะรีวิวที่เขียนคิ้วตัวนี้ขึ้นมาอีกคลิปหนึ่งโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าชอบมากเลยค่ะ วันนี้ใช้ Eyeshadow Palette ของ jungseammool สี Bloom and Petal ค่ะ วันนี้เราจะทาลิปสติกถูกและดีของ L'Oreal รุ่น Brilliant Signature เป็นลิปสติกปากฉ่ำรุ่นใหม่ล่าสุดของ L'Oreal กันค่ะ ณัฐารู้สึกว่าลิปสติกรุ่นนี้ของ L'Oreal เนื้อคล้าย วาย เอส แอล รุ่น Water Stain เลยนะคะ โดยสีส้มเบอร์ สามศูนย์สี่ ของ L'Oreal เนี่ยจะคล้าย วาย เอส แอล เบอร์ หกหนึ่งศูนย์ เลยนะคะ มีความส้มๆคล้ายกันนิดนึง ในส่วนของเบอร์ สามศูนย์สอง ของ L'Oreal ตัวนี้จะคล้ายๆ วาย เอส แอล เบอร์ หกหนึ่งเจ็ด เลยนะคะ สีค่อนข้างคล้ายคลึงกันเลยค่ะ สีมันไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ แต่มันก็ก้อมแก้มพอไปได้เหมือนกันค่ะ จะให้ finish look ที่ค่อนข้างฉ่ำวาวและบางเบาคล้ายๆกันค่ะ แต่ของ วาย เอส แอล เนี่ยจะติดทนมากกว่านะคะ ก็เป็นไปตามราคานะคะ ณัฐาทารองพื้นด้วยสี สามศูนย์สี่ ที่เป็นสีส้มก่อน แล้วก็ทาเป็นเบอร์ สามศูนย์สอง ที่อมชมพูนะคะ จากด้านในค่ะ ย้ำเฉพาะบริเวณด้านในพอค่ะ แล้วก็ blend blend แบบนี้ค่ะ
จริงๆก็เสร็จแล้วนะคะ แต่อยาก present ให้ดูว่าสีส้มเมื่อสักครู่เนี้ย ถ้าเอามาทาบริเวณเปลือกตาแล้วเนี่ย จะทำให้เปลือกตามีความเป็นสีส้มๆวาวๆฉ่ำน้ำนิดนึงค่ะ สวยดีนะคะ เวลามาทาที่เปลือกตา วันนี้จะไม่ปัดแก้มนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นผลของการทา cushion ชัดๆไปเลยค่ะ จะให้ดู finish look ที่ได้ข้างที่เป็น Skin Nuder เนี่ยจะมีความเงาแล้วก็เล่นแสงกว่า glow กว่านิดนึงนะคะ ส่วนข้างที่ทาด้วย Longwear เนี่ยจะมีความ matte กว่านิดนึงนะคะ แต่ finish look ที่หลังทาเสร็จทันทีเนี่ยก็ไม่ได้ matte มากนะคะ มีความ glow อยู่นิดๆค่ะ กิจกรรมที่ทดสอบ cushion ในวันนี้ก็คือเราจะใส่แมสออกไปหาของกินเข้าบ้านนะคะ เราไปเดินตลาด outdoor แบบนี้ร้อนๆเลยนะคะ ไม่มีแอร์เลยค่ะ แล้วก็จะมาดูว่า cushion เนี่ยจะติดแมสออกมาไหมนะคะ ไปทำธุระหลายอย่างเลยค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลา หก ชั่วโมงแล้วค่ะ ข้างขวาจะทาด้วย Skin Nuder นะคะ ส่วนข้างซ้ายจะเป็นรุ่น Long Wear ณฐาเขียนบอกไว้ที่มุมด้านล่างนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยมองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันก็คล้ายๆกันค่ะ finish look ที่ได้นี่ก็คือมีความ glow เหมือนกัน แต่ความรู้สึกที่รู้สึกได้ก็คือรุ่น Long Wear เนี่ยจะสบายหน้ามากกว่าสำหรับคนที่ขี้รำคาญเวลาอากาศร้อนๆแล้วหนึบหน้านะคะณฐาจะพิสูจน์ให้ดูว่ามันดู glow แต่ไม่หนึบหน้ายังไงบ้าง เดี๋ยวดูนะคะณฐาเอาผมเนี่ยมาแปะลงที่หน้าแล้วลองสะบัดๆดูค่ะ ว่าผมมันติดหน้าไหม ผลปรากฏก็คือว่าผมมันไม่ติดหน้าเลยนะคะ อยากจะบอกว่ามันเบาสบายหน้ามาก จะบอกว่ามัน Amazing มาก เพราะว่ามีรองพื้นของ jungseammool อยู่ สอง รุ่น มันมีความหนึบหน้ามากกว่า cushion อีกนะคะ cushion ของเขาเนี่ยนอกจากจะติดทนแล้วยังเบาสบายหน้าเหมาะกับอากาศประเทศไทยอย่างมากเลยค่ะ ไม่นึกเลยว่ามันจะดีขนาดนี้นะคะ ลองดูอีกทีก็ได้ค่ะ นี่ก็เอาใหญ่เลยจริงๆไม่ใช่อะไรหรอก อยากจะบอกว่าสีผมสีนี้สวยดีเหมือนกันนะคะ เป็นของลิเซ่ค่ะ สีผมหม่นเขียวนะคะ จะกกสีนี้เป็นประจำเลยค่ะ ผ่านไป สิบสอง ชั่วโมงแล้วค่ะ มาดูข้างที่ทาด้วย Skin Nuder กันนะคะ cushion ยังเหลืออยู่บนหน้า หน้ายังสวยดีเป๊ะอยู่เลยนะคะ คิดว่ายังมี cushion เหลืออยู่บนหน้าอยู่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนอีกข้างหนึ่งที่ทาด้วย Skin Nuder รุ่น Long Wear นะคะ ยังอยู่ติดหน้าดีกว่านิดนึงค่ะ คิดว่ามัน diff กันอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังคงเหลือ cushion ติดหน้าอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าภาพรวมที่ทา cushion ทั้งสองตัวผ่านมาแล้ว สิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะ ถือว่า cushion ยังสวยอยู่ติดหน้าดีมากเลยค่ะ เป็น cushion เกาหลีตัวแรกเลยที่รู้สึกว่าเหมาะกับประเทศไทยจริงๆ แถมดีกว่ารองพื้นจองแซมุนทั้งสองรุ่นของเขาอีกค่ะ เป็น cushion ที่ดีกว่ารองพื้นค่ะ ตัวนี้ recommend มากค่ะ เพิ่มเติมนะคะ อันนี้เป็นภาพแมสหลังจากที่ถอดแมสออกมาแล้ว มี cushion ติดแมสออกมาแค่นี้นะคะ ประมาณนี้แค่นั้นเอง
ไปดูการใช้งานจริงกันมาแล้ว ทีเนี้ยคอนเซปต์ช่องของเราเวลาเรารีวิวรองพื้นเราจะ summary ผลลัพธ์ทั้งหมด ห้า ด้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดู summary ผลลัพธ์ทั้งหมด ห้า ด้านพร้อมกับข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวกันเลยค่ะ
สรุปผลการเปรียบเทียบในเรื่องของความติดทนนั้น Skin Nuder ให้ไปเลย แปดถึงสิบ ชั่วโมง ส่วนรุ่น Long Wear สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงค่ะ ในเรื่องของการปกปิดทั้งสองตัวให้คะแนนเท่ากันคือระดับปานกลางค่ะ คือไม่ได้บางเบาจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ดูหนาจนเกินไปค่ะ ในเรื่องของความบางเบาสบายผิว Skin Nuder ให้ไป สี่ ส่วน Long Wear ให้ไป สี่ครึ่งค่ะ จะบางเบาสบายผิวกว่านิดนึงค่ะ เพราะมัน matte กว่า ในส่วนของความคุมมันทั้งสองรุ่นเนี่ยไม่ได้คุมมันมากนะคะ เขาจะโดดเด่นในเรื่องของความติดทนค่ะ ดังนั้น Skin Nuder เนี่ยเอาไป สาม ส่วนรุ่น Long Wear เนี่ยเอาไป สามครึ่งค่ะ ในส่วนของความผิวสวยความเป็น glass skin รุ่น Skin Nuder เอาไปเลย สี่ครึ่งค่ะ ส่วนรุ่น Long Wear ได้ สี่ ค่ะ เพราะเขาจะมีความ matte กว่า ดังนั้นความผิวสวยก็จะน้อยกว่านิดนึงค่ะ
สิ่งที่อยากจะบอกต่อมาก็คือ อยากจะขอโทษคุณจองมาก ที่ไม่ได้ซื้อ cushion ตลับจริงมาใช้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ลองใช้ cushion ของคุณจองสองรุ่นนี้เนี่ย จะรู้สึกเสียดายมาก เพราะเราผิดหวังกับ cushion เนี่ยมาหลายรุ่นแล้วตั้งแต่หลักร้อยยันหลัก สองพัน เนี่ยรู้สึกเสียดายเงินมาก พอได้มาลองใช้รู้สึกว่ามันว้าวมากกว่าที่คิด ไม่น่าเชื่อว่ามันจะบางเบาและปกปิดแถมติดทนขนาดนี้สำหรับประเทศไทยเรานะ ไอ้รุ่น Skin Nuder อะตอนแรกทำใจไว้เลยว่ามันจะต้องเยิ้มกว่ารองพื้นแน่ๆเลย ผลปรากฏก็คือว่า Skin Nuder ที่เป็น cushion น่ะมันกลับติดทนมากกว่า Skin Nuder ที่เป็นรองพื้นอีกอะ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า cushion อะไรมันจะติดทนมากกว่ารองพื้น ถ้าใครลังเลระหว่าง cushion กับรองพื้นนะณฐาแนะนำเลยไป cushion เลยจ้ะ มันทั้งบางเบาปกปิดติดทนและที่สำคัญเป็น cushion ที่ไม่หนึบหน้าเลย เนี่ยทั้งสองรุ่นนะ ทดสอบโดยการเอาผมมามาสะบัดที่หน้าแล้วลองสายๆดู มันไม่หนึบหน้า มันไม่ติดหน้าไม่เหนียวหน้าเลย สองรุ่นนี้เวลาทาลงหน้านะ เวลาเอาผมมาสะบัดที่หน้า มันก็ยังมีติดหน้าไอเนี่ยยังมีติดหน้าบ้างแต่น้อย แต่อันเนี้ยมันจะผมติดหน้าเยอะกว่านะ สรุปง่ายๆ Skin Nuder กับ Skin Nuder Long Wear เนี่ย มันต่างกันแค่นิดเดียวก็คือว่าไอ้ Long Wear เนี่ยมันจะติดทนและมีความ matte มากกว่า diff กันอยู่ประมาณนะถามว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไม่ไม่ได้ diff กันมาก เพราะว่า Skin Nuder เนี่ยก็ติดทนมากแล้ว แถมไม่ drop ไม่น่าเชื่อว่ามันจะติดทนนานขนาด สิบ ชั่วโมงขนาดนี้แบบไม่ได้เติมอะไรเลย ถ้าถามว่าณัฐาชอบตัวไหนมากกว่ากัน อยากจะบอกว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยมัน diff กันอยู่นิดเดียวอ่ะณัฐาคิดว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อ่ะ ถ้าจะแนะนำนะ จะบอกว่า Long Wear เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจมากๆ แบบทาครั้งเดียวแล้วออกจากบ้านแล้วยาวเลย ฉันไม่ส่องกระจก ฉันไม่เติมอะไรทั้งสิ้นเนี่ยฉันจะทำแต่งาน ไป Long Wear เลยจ้า ไม่ต้องทำอะไรเลยจ้า อยู่ติดแบบนั้นเลย แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นนกหงส์หยกหน่อย ชอบส่องกระจก ชอบซับแป้งระหว่างวัน อุ้ยหน้าฉันมันแล้วฉันชอบซับ ไป Skin Nuder ก็ได้นะ Skin Nuder เนี่ยเติมแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่หนา เติมได้นะคะ ในส่วนของ Long Wear อยากจะพูดเพิ่มเติมอีกนิดนึง คือด้วยความที่มันแห้ง และณฐาเป็นคนที่หน้าแก้มแห้งแถมมีอายุ ถ้าทารองพื้นหรือ cushion ที่ matte มากๆเนี่ยมันจะไปเน้นทำให้เราเนี่ยยิ่งดูแก่เข้าไปอีก แต่สำหรับ long wear เนี่ยไม่เป็นนะ ทาแล้วไม่ crack ไม่แก่ไม่ตกร่องนะ สามารถทาได้เลย แต่ว่า long wear เนี่ยถ้าเราไปเติมแป้งซับเข้าไปมากๆเนี่ยทีเนี้ยจากที่มันแห้งอยู่แล้ว มันจะทำให้ long wear เนี่ยเป็นร่องหรือเป็นริ้วได้นะ คนที่มีนิสัยชอบเติมแป้งเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับรุ่น long wear นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสองรุ่นเนี่ยก็คือใช้รอดทั้งคู่มันขึ้นอยู่กับว่านิสัยของเราเนี่ยระหว่างวันเป็นคนแบบไหนนะ ถ้าระหว่างวันเราขี้เกียจไม่อยากทำอะไรเลยก่อนหน้าก็ไป long wear เลยจ้า แต่ถ้าเราแบบแบบระหว่างวันแล้วแบบอยากสักนิดสักหน่อยเติมเติมสักนิดสักหน่อยก็ Skin Nuder นะคะจะเหมาะมากกว่า วันนี้นะคะก็ขอจบการรีวิว cushion ทั้งสองรุ่นนะคะ ขอลาไปแบบ refill น่ารักน่ารักแบบนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่ในไซส์จริงนะคะ